สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตชี้โพสต์สุดท้ายบีม ปภังกรเป็นลางบอกเหตุเทียบแตงโมนิดาจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มบีม ปภังกรฤกษ์เฉลิมพจน์นักแสดงวัยรุ่นวัย ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตอย่างกระทันหันขณะหลับนั้นยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการไหลตายหรือโรคหัวใจหรือไม่ต้องรอการชันสูตรที่ชัดเจนก่อนโดยตอนนี้ก็มีประเด็นหนึ่งในโลกออนไลน์ถกกันสนั่นเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งข้อสังเกตจากสตอรี่อินสตาแกรมล่าสุดของหนุ่มบีมโพสต์ไว้ก่อนดับเป็นคลิปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆมีแคปชั่นว่า Watch till the end หรือดูให้จบซ้ำเทียบกับกรณีการเสียชีวิตของแตงโมที่เหมือนเป็นลางบอกเหตุโดยชาวเน็ตที่จับโยงจับเทียบว่าเป็นลางระบุข้อความว่าฉันเริ่มเชื่อแล้วค่ะอย่าพูดอะไรเป็นลางตอนแตงโมก็ร้องเพลงออกสื่อท่อนสุดท้ายไปจบที่คำว่าจะอยู่จนวันตายน้องบีมโพสต์สตอรี่เมื่อวานว่าจับตาดูถึงจุดจบงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำบอกเพ้อเจ้อไม่เกี่ยวอย่าไปอินเกินท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ